มาจ้ามาจ้า วันนี้นะเราจะมาสรุปดวงชะตา 12 ลัคนาราศีไตรมาสสุดท้ายของปีนะ ย้ำนะ ไตรมาสสุดท้ายของปีของซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย ไปหาฟังตัวเต็มได้ที่บ้านแดงนะ เดี๋ยวเราจะสรุปไปทีละลัคนาราศีเลยนะ เรื่อง การงานการเงินและโชคลาภฟังดีๆนะ มาเริ่มกันที่ลัคนาราศีเมษ การงาน งานใกล้สำเร็จเจ้านายจะเห็นผลงาน และการเงินนะ มีรายรับพิเศษ สิ่งที่ลงแรงไว้ก่อนหน้านี้จะสำเร็จ โชคลาภนะ ควรเสี่ยงโชคเล็กๆน้อยๆ พอมีล้นจากเลขที่บ้านเลขที่รถนะ ลัคนาราศีพฤษภ การงาน งานบริการและงานสื่อต่างๆนะ จะมีคนอุปถัมภ์จะรุ่งมากเลยนะ พวกราศีพฤษภเนี่ย ส่วนโชคลาภมาจากคนต่างถิ่นนะ เพื่อนต่างเพศนะ ลัคนาราศีเมถุน การงานการเงินนะ มีแรงกดดัน แต่ได้ผลตอบแทนที่ดีแน่ๆ การเงินนะ รายได้ดีขึ้นนะ แต่ต้องควบคุมรายจ่ายและสุขภาพให้ดีนะ โชคลาภนะ จะมาจากการเดินทางหรือเลขที่เกี่ยวกับรถ ลองไปหาดูนะ ต่อมานะ ลัคนาราศีกรกฎ การงาน งานนั้นน่ะจะมีเกณฑ์ปรับเปลี่ยนหน้าที่ มีเกณฑ์เริ่มงานใหม่ ส่วนการเงินนั้นน่ะ มีรายจ่ายรออยู่ แล้วมีรายจ่ายเกี่ยวกับครอบครัวเยอะเลย ส่วนโชคลาภนะ ได้จากของเก่า ญาติผู้ใหญ่หรือบ้านเลขที่นะ ลองดู ลองดู ต่อมานะ ลัคนาราศีสิงห์ การงาน เด่นด้านชื่อเสียง งานที่ต้องโชว์และนำเสนอ โชว์ออกมาให้มันเต็มที่เลยนะ การเงินรายรับดีแต่รายจ่ายตามอารมณ์รายจ่ายเยอะอะ ก็จะใช้รายจ่ายอะไรก็คิดกันก่อนนะ ส่วนโชคลาภมาจากคนอายุน้อยหรือสัตว์เลี้ยง ย้ำมาจากคนอายุน้อยหรือสัตว์เลี้ยง ต่อมาลัคนาราศีกันย์ การงานโปรเจกต์ขนาดใหญ่หรืองานประจำมั่นคงจะมาให้คุณเร็วๆนี้ รับผิดชอบให้ดีล่ะ การเงินนะ เก็บเงินอยู่แต่จะมีรายจ่ายเกี่ยวกับสุขภาพเข้ามา ส่วนโชคลาภนั้นมาจากการทำบุญหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สายพระแม่ บูชาพระแม่อะไรก็อย่าลืมไปไหว้นะ อย่าลืมไปขอโชคขอลาภท่าน ต่อมาลัคนาราศีตุล การงาน งานร่วมทีมเจรจาหรือคอนเทนต์น่ะจะรุ่ง ทำคอนเทนต์ดีๆนะ รุ่งแน่นะเกิดเลย การเงินเงินหมุนดี มีรายรับหลายช่องทาง โชคลาภจะมาจากคู่รัก หุ้นส่วนเลขวันเกิดของคนรัก ถัดมาลัคนาราศีพิจิก การงานกลับมามีพลัง ทำสิ่งที่ตัวเองชอบและจะรุ่ง การเงินมีเกณฑ์ได้เงินก้อนหรือปิดหนี้ ส่วนโชคลาภมาจากสิ่งลี้ลับ ความฝัน ตัวเลข ต่อมานะ ลัคนาราศีธนู การงานมีโอกาสได้งานใหม่ ได้เดินทาง การเงินลงทุนด้วยการเรียนและความรู้ ส่วนโชคลาภมาจากการเดินทาง ไปขอพรต่างถิ่นนะ จะได้โชคลาภ มาต่อกันที่ลัคนาราศีมังกร การงาน งานอาจจะเปลี่ยนระบบงานและเริ่มต้นใหม่ แต่จะเป็นสิ่งที่ดีถึงจะกดดันแต่ดีนะ การเงินรายได้มั่นคง ปลายปีมีโชคลาภจากงาน ส่วนโชคลาภนั้นจะมาจากผู้ใหญ่ เจ้านาย ตัวเลขแบบซ้ำๆอ่ะที่เคยเล่นไว้แล้วอ่ะอย่าลืมเล่นนะ ต่อมาลัคนาราศีกุม การงานนั้นจะมีไอเดียสร้างสรรค์ งานฟรีแลนซ์อาจจะเด่น การเงินได้รับเงินจากหลายๆช่องทาง แต่เก็บเงินไม่ค่อยอยู่ ส่วนโชคลาภมาจากต่างประเทศหรือออนไลน์ ลัคนาราศีมีน มีโอกาสใหม่เข้ามา การงานต่อยอดได้ดีมาก การเงินนะเงินเข้ามาแต่ออกเร็วแต่ไม่ขาดมือนะ ส่วนโชคลาภมาจากการขอพร สิ่งศักดิ์สิทธิ์สายพระพิฆเนศลองไปหาไหว้ดูนะ ใกล้ที่ไหนไปที่นั่น อันนี้คือภาพรวมดวงไตรมาสสุดท้ายของปี 2568 จากซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย เรามาสรุปให้ฟัง อยากฟังเต็มๆเข้าไปฟังได้ที่ช่องอาจารย์ซินแสหมิงนะ ก็อย่าลืมพิมพ์น้อมรับคำทำนายและสาธุไว้ด้วยนะ ขอให้ทุกคนมีโชคมีลาภนะ